ครับสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มาพบกับไอทิศนะครับสวนเกษตรหนองโนนะครับ พอดีขับรถผ่านนะครับขับรถผ่านออกจากร้อยเอ็ดมาเมืองสวงนะครับ มาเส้นสุวรรณนะครับ มาพ้อสวนดอกไม้นะครับสวนหนึ่งอยู่ข้างทางพอดีก็เลยแวะ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ <coughs> เดี๋ยวจะพานั่งเขาอยู่เบิ่งพี่น้องเพิ่นเฮ็ดสะพานใหม่ดีดีครับ นักท่องเที่ยววันหยุดมากันหลายๆตัวพี่น้อง อันนี้สิเป็นต้น อิหยังก่อ สอยไก่บ่สอยไก่ญี่ปุ่นนะครับ อันนี้สิเป็นโซนหนึ่งนะเพิ่นปลูกเป็นโซนเป็นโซนไปนะครับพี่น้อง โซนนี้กำลังปลูกนะครับส่วนโซนนั่งผีนะกำลัง เป็นดอกแล้วนะครับแก่แล้ว อันนี้โซนสองเพิ่นติดป้ายไว้อยู่ โซนสองสอยไก่ญี่ปุ่นนะครับ โอ้เพิ่นเฮ็ดซุ้มดีดีตัวละพี่น้องนี่ มีฮอดสระว่ายน้ำนั่นเว้ย สระน้ำเพิ่นเอาพลาสติกห้องก่อนนะครับ พลาสติกห้องพร้อมแล้วก็ยังต้องเปิดน้ำใส่ เดี๋ยวพาย่างเข้าไปเบิ่งครับ โซนนี้เป็นสีส้มนะครับเพิ่นสิปลูก มานี่สิเป็น สีชมพูนะครับ สีชมพูแก่ออกมาโซนนี้ ย่างโอ้นางบรรยากาศดีตัวแต่ว่าร้อนโพด มาช่วงบ่ายนะครับ แต่มาช่วงแลงๆกับช่วงเช้าๆนี่อากาศที่ดีแน่อยู่ มันสิมีกั้งห่มหน่อยนะครับกั้งห่มหน่อยขาวๆเป็นจุดเป็นจุดไว้นะครับให้พี่น้องได้ ถ่ายรูปได้เซาเมื่อยนะครับกับโต๊ะนะครับ โต๊ะเพิ่นก็สิตั้งไว้เป็นจุดเป็นจุดนะครับอยู่ในร่อง แปลงนี่นะครับ แปลงนี้สีชมพูนะครับแปลงต่อไปสิเป็นออกสีส้มๆแน่นะครับ เอาย่างไว้นำสะพานนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวพาเบิ่งให้สุดเลยนะครับ อู้น ป่าหยังงูเขียวๆทั้งพุ่น นี่มีฮอดเตียงนะครับ นี่คือพื้นที่หม่องนี้คือบ่แม่นต่างประเทศเด้ครับพี่น้องนี่คือ ภาคอีสานนะครับ เฮ็ดให้เบิ่งเฮ็ดให้เห็นว่า แต่มีน้ำนะครับปลูกได้คือกันนะครับบ่จำเป็นต้องอยู่ ต่างประเทศนะครับสวยงามคือกันพี่น้อง แวะผ่านไปผ่านมาก็มาเช็คอินได้เด้อครับ ฟาร์มดอกไม้นะครับสุวรรณฟาร์มนะครับ อยู่ ก่อนสิฮอดอำเภอสุวรรณนะครับเส้นเมืองสวงนะครับออกจากเมืองสวงมาไปสุวรรณนะครับ อยู่ซ้ายมือนะครับ พี่น้องผ่านไปผ่านมาก็แวะมาถ่ายรูปกันได้นะครับ แปลงนี้สีส้มนะครับพูนแปลงพุ่น แปลงพุ่นที่เป็นสีแดงนะครับแปลงต่อมา อันนี้มีฮอด ตอไม้นะครับ โอ้เพิ่นเอาตอไม้ออกตัวนี้ พอเรียกนะ ต้นหยังเนาะพี่น้องเอ้ย เชียนบ่นี่ ซุ่มนะครับ เต็นท์น้อยขาวๆเพิ่นเฮ็ดไว้ข้างทางนะครับให้คนนั่งถ่ายรูปเซามีแฮงพร้อมนะครับ โอ้นักท่องเที่ยวเพิ่นถ่ายรูปกันเอา บรรยากาศดีครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาย่างไปเบิ่งจนสุดเลยนะครับ ฮ้อนบ่พี่
ครับนิดหน่อยครับ
อากาศดีอยู่ฮ้อนโพดเนาะ แปลงนี้เป็นสีชมพูนะครับ แปลงต่อไปนี่สิเป็นสีส้มๆนะครับออกแล้วก็สีเหลือง เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งปลาสีเขียวนะครับ ว่าเป็นต้นอิหยังนะครับ ย่างไปเรื่อยๆพี่น้องมีฮอดภูเขานะครับ เพิ่นเฮ็ดโพนน้อยนะครับ3โพนนะครับอยู่เทิงพุ่นใครอยากได้วิวดีนะครับ ให้ขึ้นไปถ่ายเทิงโพนนะครับ มันจะเห็นภาพมุมสูงนะครับ ลงมาเห็นแปลงเทิงหมดเลยนะครับ นี่คือ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปถ่ายเทิงโพนนะครับ พี่น้อง ย่างไปเรื่อยๆก่อนเฮา แดดออกพอดีว่างั้นนี่ ซุ่มน้อย ซุ่มน้อย นี่คือ อำเภอสุวรรณภูมินี่คือใจกลางทุ่งกุลาวะครับนี่ ความแห้งแล้งนะครับ ผู้ใดว่าเมืองอีสานแห้งแล้งให้มาเบิ่งเด้อนี่เด้อ มาร์กาเร็ตคัตเตอร์นะครับต้นซี นะครับ โอ้ต้นเขียวๆนี่คือ นี่ครับมาร์กาเร็ต มาร์กาเร็ตเป็นคัตเตอร์ โซนซี ซุ้มนั่นที่เป็น โซนของ งอนไก่นะครับ ไส้ไก่งอนไก่ญี่ปุ่นนะครับ โอ้งามตัวละพี่น้องสีเขียว เห็นแล้วก็สบายตานะครับ สบายตาดีอยู่พูดนะ สีเขียวโอ้เพิ่นมีซุ้มให้ขาวๆ สำหรับถ่าย รูปถ่ายพรีเวดดิ้งถ่าย อันนี้ งามอยู่พี่น้องงามอยู่ บรรยากาศก็ดีนะครับ แต่ว่าฮ้อนโพดนะครับ <laughs> โอ้ซุ้มไผ่นี่เห็นบ่ มันมีหม่องให้นั่งพร้อม พี่น้องผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะเด้อครับ แวะมานั่งเล่นมา กินลมชมวิวนะครับ วันหยุด พักผ่อนนะครับ โอ้นั่งโต๊ะจะข้าวกันพี่น้องเลย โอ้เย็นดีแต่ละซุ้มไผ่เพิ่นเฮ็ดแหม นะครับเดี๋ยวสิให้เบิ่งนะครับซุ้มไผ่ที่เพิ่นเฮ็ด นี่หม้องนั่ง มีผ้าม่านพร้อมนะครับ ซุ้มประตูโค้งไผ่นะครับ นะ ย่างให้สุดเลยพี่น้อง โอ้เพิ่นปลูกหลายอยู่ตัวนี้ ซุ้มนี้บ้านออกดอกว่าเงินเป็นสีนี่เองวะคือบ่มีป้ายเนาะต้นอิหยังเนาะบัดนี้ โอ้ดอกคือขาวงามแต่ว่า ครับเดี๋ยวพาเบิ่งดอกมันนะครับ ขาวงามครับพี่น้องเบิ่งนี่ เห็นไดพี่น้องเป็นได งามบ่ คือเป็นสีหอมๆอยู่ หอมบ่ เออ หอมอยู่เด้พี่น้อง โอ้ย งามคักนะครับ เดี๋ยวเบิ่งนะครับนี่นะครับ เป็นไงครับพี่น้อง <laughs> งามบ่ครับบรรยากาศนะครับ ฮ้อนแดดนะครับกั้งห่มแหน่หน่อย โซนนี้นะครับเพิ่นกำลังสิปลูกคือกันนะครับบ่รู้ว่าเพิ่นสิปลูกพันธุ์อิหยังนะครับเบิ่งเนี่ย เบี้ยน้อยขึ้นเต็มอยู่นี่ เบี้ยอิหยังบุนี่เพิ่นหว่านไว้ อีกจักหน่อยจังมาเบิ่งกันนะครับนี่เด้ชื่อมัน นี่เด้ชื่อเพิ่นติดไว้อยู่ตัวนี้ เอ้าคือบ่มีชื่อ แต่ป้าย ลบแล้วนะครับพันธุ์อิหยังบุ เดี๋ยวพาย่างไปขึ้นไปเบิ่งเทิงภูเขานะครับ ขึ้นนี่เบิ่งเทิงภูเขาเลยพี่น้อง เดี๋ยวสิถ่ายภาพ จากเทิงภูเขาหน่อยนะครับลงมาข้างล่างให้เบิ่ง ว่าสิสวยงามปานใดนะครับ ผ้าม่านกลาง ป่าดอกไม้ ฮ้อนก็บ่เป็นหยังครับพี่น้อง ว่าแต่ได้ภาพงาม ไปขึ้นไปเบิ่งวิวเทิงภูเขากันพี่น้อง ตึบตึบ เป็นไงเป็นไงพี่น้องเป็นไง นั่งถ่ายรูปทั้งนี้ได้การเลยนี่ นะครับให้เบิ่งภาพมุมสูงนะครับ โซนนี้นะครับโซนนี้สิเป็นซอยไก่นะครับซอยไก่ญี่ปุ่น มีสระน้ำพร้อมนะครับพี่น้อง บรรยากาศดีครับ ทางนี้สิเป็น มาการเร็ตคัตเตอร์นะครับ มาการเร็ตกับคัตเตอร์นะครับสีเขียวๆที่พี่น้องเห็นนะครับ โซนนี้นะครับกำลังปลูกอิหยังบ่รู้คือกันนะครับ เบี้ยน้อยขึ้นเต็มอยู่ แล้วก็พูนปลาทางเขานะครับ มันบ่ทันแก่นะครับเพิ่นกำลังปลูกคือกัน ไปย่างลงไปเบิ่งอีกเฮา แบบบรรยากาศตอนแลงนั่ง ถอนนี่คือสิดีเว้ย อยู่ถนนหมายเลข215นะครับอำเภอระวัง อำเภอสุวรรณกับอำเภอเมืองสวงนะครับ พี่น้องเช็คอิน ได้เลยนะครับเปิด GPS มาโหลด เพิ่นมีหัวโต๊ะนั่งจิบไวน์เด้พี่น้องว่าไง สุดยอดครับมุมนี้ <laughs> เจ๋วเลยครับเจ๋วเลยครับนี่ละภาพนี่ละเจ๋วเฮ็ดภาพหน้าปกนะครับ งามงามงามพี่น้องงาม บนเตียงผู้ใดเมื่อยมานอนเล่นอยู่เตียงเลยครับ ขาลง ตึบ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 อู้ วันหยุดพักผ่อนนะครับพี่น้องมาเที่ยวมาเล่นกันเด้อครับผม คุณ งามครับ เขาห่มกันครับ นั่งเศร้าเมื่อยก่อนฮ้อนโพด เฮ้ย คลิปนี้บ่มีการตัดต่อเลยพี่น้อง เอาแบบเต็มๆม้วนเลยนะครับ <laughs> บรรยากาศดีตัวพี่น้องโอ้ฮ้อนแดดเลยว่ะ เต้นสนามบ่มึง
ก็สิฮอดอยู่ล่ะ
เดี๋ยว
เบิ่งหน้าก็บ่ได้ เบิ่งหน้าเขาก็สิเครียดเนาะ
เดี๋ยวพาย่างให้เบิ่งกลางป่าพี่น้อง กลางป่า ไส้ไก่ มีหลายสีตัวพี่น้อง เดี๋ยวสิถ่ายภาพหมุนให้เบิ่งนะครับ ถ่ายภาพหมุนให้เบิ่ง ปั๊บ โอ้ฮ้อนแดด ฮ้อนแดดเด้พี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ยเอาละ พามาเบิ่งคร่าวๆนะครับพี่น้องท่านใดนะครับที่ผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะนะครับ ฟาร์มดอกไม้นะครับสุวรรณฟาร์มนะครับ เช็คอินเปิด Google เปิด GPS มาโหลดนะครับ